ถ้ามีการเขียนบท น่าจะเขียนขึ้นภายในหนึ่งชั่วโมงหลังเกิดเหตุ จากคนบนเรือ คนนอกเรือ คนเขียนบทต้องมีความรู้ เรื่องรูปคดี รู้เรื่องกฎหมาย คนที่มีความรู้ ความชำนาญในด้านนี้ อาจใช้เวลาเขียนบทไม่เกิน ยี่สิบ นาที ระดับนี้แล้ว ไม่ต้องรอให้ข้ามวัน สมมติว่าคุณเกิดเหตุด่วน เหตุร้าย เหตุฉุกเฉิน คุณจะติดต่อใคร เป็นอันดับต้นๆ ลูกเมีย พ่อแม่ พี่น้อง ญาติสนิท มิตรสหาย เพื่อบอกให้รู้ เพื่อขอคำปรึกษา เพื่อขอความช่วยเหลือ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ คุณจะติดต่อใคร ที่ช่วยคุณได้